มาตลาดแม่สายนะคะ มาขึ้น อย่างนะ ไปไหน ไปไหน
โมสองคนน่าหายไปไหนโม
เอาโทรหาที่คือไว้กันแท้ล่ะ เอาก็อ้อมทางนู้นน่ะเนาะ
สองครับ
หิวกันแล้วมั้งน่ะว่าแล้วหิว
เพิ่งกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยหิวอีกแล้วเหรอ
นี่ นี่กินแล้วจุกมาเลยเนี่ย
กินข้าวตะกี้นี่หิวเลยดิ อ๋อ ไม่ได้รีบ
มาถึงที่นี้เราคว้าดูนี่เมื่อกี้นี่แกเป็นคนรีบ
เออ ผมบอกว่าผมมาเข้าบ้านแบบจีกาถ้ากักข้ามอ่ะ
อย่างเขาเนี่ย
เดี๋ยวนี้มาฟังแล้วกะ
ว่างอยู่
โอ้ ตะกี้ว่าถ้าเกิน6
อย่างอ่ะ
โมงผมมาเข้าบ้าน
กินอย่างเนี่ย
ก็มาใส่
อันนี้ถุงกระไดเจ้า
อันนี้นะบาใส่น้ำตาลแล้วมา
มันนะเนี่ย
สูตรชอบความชอบกับมาต้องใส่
โอ้ย
จะล้ำก่อนนั่นน่ะ
มาหัว
โอ้กินข้าวเหนียวมานี่ผม
ที่ไหนคนเรา นี่
เย็นนี้นั่งกินนี่ไหม
ไม่กินไม่กินอิ่ม บ่กิน
ถ้ามากินก่อน
กินมา อืดผอมอยู่เลยนั่น บ่กินบ่กิน
เอาแบบนี้อีกสองชุดนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาสีเหลือง กินอะไรจ๊ะ
กินซาลาเปาก่อนบ่
สาม
ฮะซาลาเปาเดี๋ยวไปซื้อซาลาเปาไม่กิน ซื้อผลไม้
เอามาดูดิ ผมไม่เอานะ
โอ้ยเขาว่าเอานะโอ้ย
ป้าก็ไม่เอาใช่ไหม
กิน บ่เอามันกินมา
คุยร้อนเงินนะ2,000
ซื้ออย่างกินเดี๋ยวก่อน เบิ่งของกินก่อนนะ เบิ่งก่อนดูจะกินอย่างอยากแล้ว เอาหัวจิ้มหัวจิ้ม
แม่
ซื้อจิ้นหมูไปย่างอ่ะ
ซาลาเปาขายไงนั่นซาลาเปา
ที่บ้านนี้
ซาลาเปามันใส่อันอย่างไรเนี่ย
เออมาเนี่ยขี่รถเครื่องมาจอดตรงเนี้ย
ไปเลยไปเลย
มีใส่อย่างมั่งคะ
วันนี้ซื้อซาลาเปาว่าหมูขายก็
ฮะ
มีใส่อย่างแน่
มีใส้หมูใส่ถั่วดำ
มีไส้หมูไส้ ไส้ครีม
ไส้ครีม
ฟักทองใบเตย
ใส่ใบเตย
อ๋อมันครบเซตเลยเนาะ
เอา10 ลูกไหม
10 ลูกขายอย่างไหน
ร้อยเดียวจ้ะ
10 ลูก 100 เดียวค่ะ
ลูกละ10 บาท
ไอผสมกันนะ
จ้า
แถมน้ำเด้อ
แถมของให้จ้ะ
เก็บ กำไรลูกละบาทค่ะเจ๊
แถมของให้แถมของให้
เจ๊ กำไรลูกละบาท
แถมน้ำแถมน้ำ
แถมของให้
เจ๊เอา10 ลูกเนาะ
จ้า
จ้าจ้า
นี่ดูนี่แม่สวยๆเลยแม่
เอาหมูสารจัดใจใหม่
โอ้สวยแจ้งไว้ให้ กี่บาทอ่ะ
เอาผสมกันผสมกัน
หมูตาย หมูตายจากที่นั่นป่ะเจ้า
เออ
หมูตายเหรอ
เพิ่งกินข้าวมาพอดีเห็นเขาก็เลยซื้อ ให้เขากินมั่ง
นี่ขามัน
เราของเขาครับ
โอ้ทำเกลือก็ทำมาปันไป
ไอ้สกาววงสกาววอกมันไปทางไหนเนี่ย
ไปวนลอยนู่นแหละค่ะ ขึ้นวนลอยไปหน่อย
สูงปะ
ไม่สูงค่ะ
เหรอ มันเสียค่าพานเท่าไหร่นะ มันเสียค่าพาน
50 บาทถ้าขึ้นสกายวอล์ก
ขึ้นลงค่ารถขึ้นลง30 บาทสกายบล็อก50ค่ะ
ถ้าเดินไปก็ได้นะ
โอ้ต้องนั่งนะ
เดินไปก็ได้เดินไปไม่เสียตังค์
เขามีรถสีม่วงจ้ะรถสีม่วงรับส่งขึ้นไปก็อยู่ด้านซ้ายค่ะ
อืม
ด้วย
อ้าวโยกก็ว่างดีๆเนี่ยบนขายวะซาลาเปานะ
ขอขายอ่ะเปิดขายอ่ะเขาขายอ่ะ
ขอบคุณนะเจ๊
เออจ้า
เอาละอะไรเงี้ยก็
ไม่ท้อน้องไหนเลย
ไม่มีทอนก็เอากลับมา
จ้า
ไม่มีทอนเอากลับมาขาย
แล้วก็
วันนี้
แท้ๆแล้วไม่มี
เดี๋ยวไปกิน
ฝนตกเพิ่งได้ขายเจ๊มาเหมานี่แหละ
โอ้เฮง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 
เจ๊ไม่เหมาหมดเหรอคะ
เฮงเฮง ไปกินกันไม่ไหวแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่นู่นน่ะ 3 คน
ขอบคุณนะคะเจ๊จ๋า
คนขายไม่มีตังค์ทอนให้ก่อน
จ้าขอบคุณค่ะ ก่อนให้ก่อนเดี๋ยวจะไปจ่ายค่าข้างบน
วันหน้ามาแวะใหม่นะเจ๊
จ้าอยู่เชียงรายวะน่ะ
อุ้ยเชียงรายใกล้ๆเนาะคนบ้านเดียวกันเนาะเจ๊เนาะ
โอ้ยน่ะ
จ้ะ มาบ่อยๆนะเจ๊
ก็ จะไม่กันมาบ่อยแท้เนาะ
จ้าจ้า
อยู่ท้อง
ไม่มาก็มาแวะหากันนะเจ๊เนอะเราเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะ
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้บ่อยู่ตรงนี้บ่
อยู่ตรงนี้ประจำเลยค่ะ
อืม
น้ำผึ้งอีลันมรอน
เออต้องเสียป่ะ
ได้มาก็มาแวะนะเจ๊นะ
จ้า
จ้า
我要什么钱呢？
ไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะเที่ยวสนุกสนุกนะเจ๊เนอะ
จ้า
我做还不行吧？
นี่กินซาลาเปาด้วยเนี่ย
ตั้งนำมา
อะไรอ่ะ
ซาลาเปา
อ่ะ
เอาสิไปบน
เอาเลยผมไม่เอา
ซาลาเปาเดี๋ยวเราเอาไปกินเอา
หืม
ซาลาเปา
ให้ถือใช่ไหม
บ่แม่นบ่แม่นเอาโอ้โอ้หิวไปนู่นเหรอ
อ๋อ
เธอเอาแต่สีเหลืองนะ
นึกว่านั่งกินอยู่นี่โอ้หิวไปพุ่น
เอาสีเหลืองค่ะ
มันบ่มีขนม
อืม
มันบ่มีหยังเลยนะ
นั่น โน้นข้างล่างนั่นเดี๋ยวจะขาย
อืม เขาแกงอหย่างของเขานั่นน่ะ
หืม
แกงอหย่างน่ะ
เนี่ย
เออ
ไม่ใช่แกงน้อยยำผักส้ม
เนาะ
อืม
น้องอ้อยกินอะไรน้องอ้อย
แม่หนูเติมชูรสเติมจำสบายอันนี้เติมใช่ไหม ได้ใส่นิดเดียวยังนะ เธอชอบชูรสแล้วไม่บอกเลย
บางทีเขาขายอย่างของเขาอีกเนาะตรงนี้เด้อ เออน้ำอยู่ในรถน่ะ กินกันจังซี่เนาะหมูหันเนาะ เอาไปตั้งไหนแล้วเพิ่นไปไหนน่ะ
นะ
เอาเพิ่นไปแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้ไงจะเข้า อันนี้แต่ไหนจะเข้าอันนี้
จะเอาหนึ่งได้นะ ก็ไปได้เอา5 บาทก็ได้เอาหนึ่งได้ก็ ถ้าลงเครื่องก็30 บาท
กินไปได้ไม่ได้นะ
กินมาได้กันนะ
ของหนูเท่าไหร่คะ
ทางหนู110 บาทค่ะ
กินเล่นจะอัน
ขอบคุณค่ะ
มา20 บาท ไปที่ไหน
จะกินได้เนาะ
เออ เออ
นี่หยังน่ะ
จะละเมา
โอ้ก็ชื่อซาเปามาให้กิน
จะละเมาอร่อยนะ
หมู ได้แนวกิน
เอานี่ไปใส่ในรถได้ไหม
ฉันเอาดูไปเลยลูก
ไปแล้ว โอ้เขาต้องขับรถ
ไปทางไหนอีกอ่ะ ใส่รถเหรอ
ไอ้มึงมาอยู่ค่ะขายของก็รถขายมันก็มาเถียงเถียง ไปยังไงอ่ะไปยังสิมันเอง
มันอร่อยอร่อยได้อย่าง อืดอ่ะ มันเป็นมัน
คือหยังล่ะ <laughs> กินกันงับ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 
เดี๋ยวใส่หน้ารถเหรอใส่หลังรถอ่ะ เอาไปละพุทธไปใส่ละพุทธ
เอ้าเขาไม่ได้เอาไปกินเหรอ ไม่ได้เอาไปกิน
ไปกินข้างบน
หลายขวดก็ได้
เออไปกินข้างบนต้นนะ
และยายอันที่เอาไปเอาฝากไว้ตรงนี้
ไม่เนี่ย
อันที่จะเอากลับ
เอาไปกิน
เอาไปกินก็เอา
อุ้ยจะกลับไปไหนแล้วจะซื้อมากินต้นเนี่ยอุ้ยคนละเรื่องแล้ว <laughs>
อันไหนจะเอาไปอันจะเอากลับให้แม่เอาไปฝากเลย
กินเนี่ยไปกินต้นเนี่ยเนี่ยซื้อไม่กินน่ะ
ขวดน้อยเดียวนะ
ซื้อมากินมันก็กลับก็ว่ากันตอนนึง มันหยังอ่ะ
กินยังก็กินก็
ไอ้อย่างยักษ์ใส่ปากก็กินเข้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปตายข้างหน้า
มันเต้าหู้เต้าหู้มั้งอ่ะ
เฮ้ยเอาน้ำ
ทัว
เดี๋ยวเขาขอน้ำขวดน้อย มันมีน้ำขวดน้อย
ไหนจะไหนอันไหนจะฝากนี่ไงมา
มีละ
บ่มีก็มา
เอาตะกี้ว่าจะเอาไว้
ก็ไว้อย่างเขาซื้อมากิน
อ๋อ
เขาซื้อมากินก็ไม่ได้ซื้อมาไว้ <laughs> เอาน้ำขวดน้อยให้เขาเด้อ
เอาน้ำคนน้อยคนน้อยไป
เอาน้ำขวดน้อยๆข้างๆเลยนะ